เมรีลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์เล่านาทีหัวร้อนเจอคำถามไร้มารยาทถึงแอมมี่ ช็อกหนักเมื่อเหตุการณ์จบลงแบบที่สุดๆหลังจากที่เมรีคำภีร์ ลูกสาวของนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เข้มแข็งเต็มตัว ความท้าทายในการเป็นคุณแม่มือใหม่ก็ไม่ได้ทำให้เธอหมดไฟ กลับเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธอดูแลน้องมโนราลูกสาววัยสี่เดือนด้วยความรักและทุ่มเท นับตั้งแต่การคลอดลูกสาวตัวน้อย เมรีได้เผยให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งในบทบาทของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่พร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อครอบครัว และเธอก็ไม่พลาดที่จะแชร์เรื่องราวการเลี้ยงลูกผ่านสื่อโซเชียลของเธอ สร้างความประทับใจและกำลังใจให้กับบรรดาคุณแม่คนอื่น ที่ติดตามเธอเป็นจำนวนมาก ล่าสุดเมรีได้แชร์ประสบการณ์ที่ทำให้เธอถึงกับหัวร้อนอย่างแรง เมื่อระหว่างที่เธอพาลูกน้อยไปทำธุระที่ห้างสรรพสินค้า เมรีได้เจอกับคนไม่รู้กาลเทศะที่เข้ามาถามถึงแอมมี่เดอะบอตทอมบลู ซึ่งเป็นคนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับชื่อเสียงของเธอในเชิงลบ ทำให้เธอแทบอยากจะตอบกลับแรงๆด้วยความหงุดหงิด แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้เอ่ยปากตอบใดๆเหตุการณ์กลับพลิกผันแบบที่ไม่คาดฝัน เมื่อจู่ๆภรรยาของชายคนนั้นที่ยืนอยู่ข้างๆกลับลงมือจัดการศอกพิฆาต ฟาดเต็มแรงไปที่ปากสามีตัวเองจนเลือดออก นาทีนั้นทำให้เมรีถึงกับช็อกไปสักพัก เมรีเล่าต่อว่า ตอนแรกฉันตั้งใจจะหันไปสับคนถามแบบไม่สนหน้าไหนแล้ว แต่พอหันไปปุ๊บ ก็เจอป้าบเข้าที่หน้าเขาทันที ภรรยาของชายคนนั้นไม่ได้มีการพูดอะไรเพิ่มเติม นอกจากสั่งสามีให้ไปขอโทษเขาเลยนัก นั่นเป็นจุดที่ทำให้เมรีเปลี่ยนใจ ไม่พูดอะไรสักคำ แล้วรีบกลับขึ้นรถไปทันที ตอนนั้นขำไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดี เมรียังกล่าวติดตลก จากนั้น เมรียังเล่าต่อในคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเธอว่า เธอได้ถามคุณแม่ของเธอเองว่า ถ้าเป็นแม่ แม่จะขึ้นรถเหมือนมีไหม หรือจะรอคำขอโทษ หรือจะซ้ำเติมต่อว่า สมควรแล้วมึงอะ แต่คำตอบของคุณแม่ก็ทำให้เธอแปลกใจ คุณแม่บอกว่าขึ้นรถสิ ทำให้หลายคนที่ติดตามโพสต์ของเมรีต่างก็ขำขันกับเหตุการณ์ที่พลิกผันจนนึกไม่ถึง หลังจากที่โพสต์นี้ของเมรีเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก หลายคนขำขันกับจังหวะการตีศอกอันรวดเร็ว ของภรรยาชายคนที่ถามคำถามกวนอารมณ์เมรี ขณะที่บางคนยังได้เข้ามาให้กำลังใจเธอในฐานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว พร้อมชื่นชมเธอที่ยังคงคุมสติ และไม่พยายามตอบโต้ให้สถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ หลายคนยังเข้ามาให้กำลังใจในบทบาทของคุณแม่มือใหม่ และเชื่อว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอเข้าใจในความสัมพันธ์ครอบครัวได้มากขึ้น บทบาทของเมรีในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบตัว และแฟนคลับของเธอเป็นอย่างมาก จากสาวลูกคนดังสู่คุณแม่ผู้ดูแลลูกน้อยด้วยตัวเอง เธอยังคงก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อลูกสาว สำหรับเมรีแล้ว น้องมโนราคือสิ่งที่ทำให้เธอได้พบพลังที่แท้จริง และถึงแม้จะเจอเรื่องราวชวนหัวร้อนแค่ไหน เธอก็พร้อมจะก้าวผ่านไปเพื่อครอบครัวของเธอ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ดี ขำก็ขำ ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนอะไรหลายๆอย่าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวได้หรือไม่ แต่สำหรับเมรีแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะได้บทเรียนสำคัญ เรื่องการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง